ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับพบศิษยาภิบาลในวันศุกร์ที่ 19 นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ขอให้พวกเรามีความสุขกับการทำงานและ ที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในช่วง ปลายสัปดาห์อย่างมีความสุขนะครับก็พบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ใน พระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 19 เพียงข้อเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเองก็จะอ่านให้กับพวกเราฟังดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงทราบข้อนี้จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดและช้าในการโกรธ หัวข้อวันนี้ที่ผมจะฝากให้กับพวกเรานั้นก็คือคริสเตียนกับการฟังการพูด และก็การโกรธนะครับก็ในข้อเดียว นะพี่น้องที่รักนั้นก็บอกให้กับพวกเราว่าพระคัมภีร์กำลังสอน ผู้ที่เชื่อจึงใช้คำว่าพี่น้อง และไม่เพียงเท่านั้นพระคัมภีร์ยังบอกให้เรารู้ว่าเราเป็นที่รักของพระเจ้า เรานะครับเป็นที่รักของพระเจ้านี่เป็นเหตุผลที่ทำไมพระคัมภีร์จึงพูดต่อไป ว่าพระเจ้ากำลังจะสอนอะไรเรากับคนที่เราพงทรงรัก จงทราบข้อนี้พระคัมภีร์ก็ต้องการให้เราสนใจ และต้องการให้เรารู้ เรื่องอะไรครับที่พระคัมภีร์ต้องการให้เราให้ความสนใจและ รู้ที่จะปฏิบัติ3เรื่องด้วยกันคือการฟังการพูดกับการโกรธ จงให้ทุกคน พระคัมภีร์เนี่ย กำลังสั่ง นะครับหรือนี่เป็นคำสั่งของพระคัมภีร์ที่มีสำหรับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง นะครับ3สิ่งด้วยกันที่พระคัมภีร์ต้องการให้เรารู้และสนใจและปฏิบัติ เป็นผู้ฟังที่ดีข้อที่1นะครับไวในการฟัง คำนี้สั้นๆที่พระคัมภีร์พูด หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าให้เราฟังมากๆให้เราเป็นผู้ฟังที่ดี มากกว่าที่จะพูด นะ การฟังนั้นเป็นศิลปะนะ ไม่ใช่ว่าเราฟัง เฉยๆแต่การฟังนี้ประกอบด้วยองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายซึ่ง ผมตั้งคำถามให้กับพวกเรา ให้เราตอบเอง ให้เราตอบแล้วก็เขียนลงไป ในเฝ้าเดี่ยวของพวกเราว่าท่านคิดว่าลักษณะผู้ฟังที่ดีนั้นมีอะไร อะไรคือลักษณะผู้ฟังที่ดี นะ พระเจ้าสนใจหนุนใจให้พวกเราฟัง โดยเฉพาะ ที่เราจะฟัง พระวจนะของพระเจ้ายิ่งช่วยพวกเรา นะให้เราเติบโตขึ้น นะครับในทางของฝ่ายวิญญาณ ส่วนเรื่องของการฟังเรื่องอื่นๆเราต้องเลือกที่จะฟัง บางเรื่อง ถ้าฟังแล้วทำให้ใจเราทำไมครับหดหู่ฟังแล้วทำให้ใจเราเป็นทุกข์ฟังแล้วใจเรา ต้องคิดและกระทำความบาป ขอให้เราหลีกเลี่ยง เรื่องนั้นที่จะฟัง ประการที่สองครับเป็นผู้คิดก่อนที่จะพูดโอ้เรื่องคำพูดนั้นเป็นเรื่องใหญ่พระคัมภีร์บอกให้ช้าในการพูด การที่เราจะช้า ในการพูดได้นี้แสดงว่าเราต้องคิด ใคร่ครวญไต่ตรองก่อนว่าเฮ้เรื่องที่เราพูดนั้น ทำไมครับ เป็นเรื่อง ที่พูดไปแล้วดีไหม เรื่องที่เราพูดนั้นเสริมสร้างไหมให้กับคนที่ฟัง นะ เรื่องที่เราพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า โอ้นั่นสำคัญมากหรือเป็นเพียงแต่ข่าวลือ หรือเป็นเพียงการคาดเดา หรือว่าเป็นเพียงแต่ที่เราคิดเองโอ้โหนะครับบางครั้งเราพูดออกไปก่อน ฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกให้เรา ช้า ไม่ใช่หมายถึงห้ามเราพูด แต่ให้เราคิดก่อนที่จะ พูดออกไป คำถาม ผมอยากจะให้พวกเรา นะครับ ที่จะ ช่วยกันคิดและตอบ ลงในไลน์ ท่านคิดว่าอะไร นะหรือท่านคิดว่าเรื่องอะไรที่ บ้างที่ท่านควรจะหลีกเลี่ยงที่จะพูดกับพี่น้อง มีเรื่องอะไรบ้างครับที่เราควรจะหลีก เลี่ยงหรือไม่ควรที่จะพูด ในกับพี่น้องของพวกเรา นะครับอันนั้นฝากไว้พวกเราที่จะเขียนในไลน์ ประการที่3ครับเป็นผู้ช้าในการโกรธ พระคัมภีร์บอกช้าในการโกรธและพระคัมภีร์บอกเหตุผลเนี่ยเพราะความโกรธของมนุษย์ไม่กระทำให้เกิดความชอบธรรมแห่งพระเจ้า หมายความว่าพระเจ้าพระคัมภีร์ใช้คำว่ามนุษย์มนุษย์นี้รวมทั้งคนที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียน ครอบคลุมทั้งหมดเลย ความโกรธนั้นเป็นธรรมชาติเป็นนิสัยบาป ของมนุษย์ทุกคน ไม่มีมนุษย์คนใดที่ไม่เคยแสดงอารมณ์ความโกรธแต่พระคัมภีร์บอกให้กับพวกเราว่า อารมณ์ความโกรธที่มนุษย์แสดงออกนั้นไม่เคยนำการเสริมสร้าง ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะ อารมณ์การแสดงออกถึงความไม่พอใจของมนุษย์นะครับ ของทุกคนแม้กระทั่งเป็นคริสเตียน ไม่ได้ก่อให้เกิด ความชอบธรรมหรือการเสริมสร้าง นะครับ กับพี่น้องของพวกเราเลย เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ พระคัมภีร์จึงพูดว่าช้าในการโกรธหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า พระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามเรา แต่ว่าพระคัมภีร์บอกให้เราค่อยๆปลดปล่อยอารมณ์ความโกรธของเรา ต่างกันใช่ไหมครับกับการที่เราปลดปล่อยทีเดียวครั้งเดียว กับการที่เราค่อยๆปลดปล่อย ผมยกตัวอย่าง นะครับ เราเคยเป่าลูกโป่งไหมครับ ลูกโป่งเวลาเป่าลงเป่าลงเป่าลงมากขึ้นลมมากขึ้น วันหนึ่งถ้ามันตึงเต็มที่มันก็จะทำไมมันจะระเบิด ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเอง เจาะรูมัน นะครับแล้วมันก็จะค่อยๆทำไมครับค่อยๆปล่อยลมออกมา หรือภาพอีกภาพหนึ่งที่ผมขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบเราเคยเห็นเขื่อนไหมครับเขื่อนเนี่ย ที่กั้นน้ำไว้น้ำนี่ที่มีพลังมหาศาล นะ ถ้าเป็นเขื่อนนะครับ แล้วเขื่อนแตก น้ำพลังของน้ำมากมายก็จะท่วมไหลทำลายล้าง บ้านเมืองคนเสียชีวิต นะครับ แต่ตรงกันข้ามถ้า แล้วเราค่อยๆปล่อยน้ำออกไปจากเขื่อน แล้วก็โดยเฉพาะผ่านทางทำไมครับ กังหันแล้วก็ทำให้กังหันหมุนปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นั้นกลับมาเป็นพระพรมากกว่าจะเป็นพระเพลิง นะ อันนั้นเป็นภาพเปรียบเทียบเท่านั้นแต่พระคัมภีร์กลับพูดบอกให้เราอย่างชัดเจนว่า ความโกรธของพวกเรานะไม่เคยก่อให้เกิด การเสริมสร้าง ให้กับผู้ ที่เราระบายความโกรธออกมา แต่พระคัมภีร์บอกให้พวกเราว่าเราเองควรจะค่อยๆปลดปล่อย เพื่อผมใช้คำว่าลดการทำลายพี่น้องของพวกเราให้น้อยที่สุดผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์กำลังสอนพวกเราช้าในการโกรธหมายความว่าให้เรา ค่อยๆปลดปล่อยความโกรธของเรา เพื่อลดผมใช้คำว่าเพื่อลด การทำร้ายพี่น้อง ของเราให้น้อยที่สุด นะ ข้อคิด ให้กับพวกเรา ที่เราจะตอบตัวเองและถามตัวเองคือท่านคิดว่าอะไร เรื่องอะไรที่เป็นจุดอ่อนในตัวท่าน ที่ถูกกระตุ้นให้โกรธง่ายที่สุด นะผมถามอีกครั้งหนึ่งนะอะไรคือเรื่องที่เป็นจุดอ่อนในตัวของพวกเราทุกคนมี ที่ถูกกระตุ้นให้โกรธง่ายที่สุด แล้ว ท่านเองจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรขอพระเจ้าอวยพรพวกเราและสอนพวกเราให้เข้าใจการ ใช้หูของเราที่จะฟัง ใช้ปากของพวกเราที่จะพูด และใช้การแสดงออกอารมณ์ความโกรธของเราอย่าง ถูกต้อง ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเรา ในพระนามพระเยซูคริสต์